สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเปลี่ยน แอร์ปั๊ม หรือว่าวาล์วอากาศ มิตซูนะครับ หน้าตาเป็นแบบไหนมาดูกัน นี่ แบบนี้ สำหรับปั๊มน้ำที่มีอาการ ปั๊มน้ำทำงานแล้วก็ น้ำไม่ไหล ปั๊มไม่ตัดน้ำไม่เข้า ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับท่านผู้ชม เนี่ย เปลี่ยนก็ไม่ยาก แล้วก็ปิดน้ำเข้าก่อน ด้ามวาล์วหักอันนี้ได้ เสนอไปด้วยป่ะ
ยังไม่ได้เสนอสักอย่างเลย
นี่ตัวนี้เลยนะ เขาจะเอาวาล์วทองเหลืองว่ะ เปลี่ยนวาล์วนะครับท่านผู้ชม เนี่ย มันกรอบหมดแล้ว ปิดวาล์วเสร็จแล้วก็มาถอดตัวนี้ ร้อนจีเลยครับท่านผู้ชม เปิดก็เปิดทิ้งไว้ไม่ยอมปิด อันนี้ก็มือมันออกเลย มาแกะตัวใหม่มา นี่ อาการก็เป็นอย่างที่บอกเบื้องต้นของคลิปเลยนะครับ ปั๊มทำงานแต่น้ำไม่ไหล อันนี้มีโปรแกรมมาให้ไหม โปรแกรมมันก็คือแบบนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยแบบนี้ ถ้าต้องวางเราโปรแกรมลงไปก่อนแล้วค่อยหมุนตัวแอร์ปั๊มลงไป นี่ครับตัวใหม่ ที่เราซื้อมา ครีมหมุนอีกสักนิดนึง
อันนี้มันยางเพียวๆนี่หว่าไม่มีไส้ใน
แล้วก็ หมุนนี่ออกจะเป็นเกลียวให้เราใส่ ตัวใส่อากาศ เนี่ย ก็ใส่ตัวนี้ ใส่เข้าไป แล้วก็หมุนให้แน่น ก็ใช้คีมหมุนหน่อย อย่าลืมนะครับ ถ้าบ้านใครมีอาการดังที่บอกไว้ เช็คด่วนเลย ไม่งั้นปั๊มไม่ตัดแน่ทำงานทั้งวันทั้งคืน ปั๊มร้อน ตัวนี้ก็ไม่แพงครับท่านผู้ชม ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ก็ติดต่อมาทางเรา เรายินดีบริการ เดี๋ยวจะลองเปิดปั๊มดูครับ เสร็จแล้ว เริ่มมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชม เสียงค่อยเริ่มดีขึ้นมาแล้ว สำเร็จเสร็จงานครับสำหรับการเปลี่ยนแอร์ปั๊มหรือว่าวาล์วอากาศของปั๊มน้ำมิตซูบิชิถังสีเหลืองครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ